เราไม่ยากขาจะฉีกแล้ว โอ้ยขาจะฉีกอยู่แล้วลงดีกว่าใครโดดใส่วะ ยังเป็น อะไร
ใส่ล่ะเด็กน้อยเล่นอยู่ไสล่ะ ว้า
พี่บอลเอ้ย ตกคนละทางแล้ว เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่
ครับมาหมุน ถ่ายคลิปเงียบอะ
ว่าไงครับสิทธิ์พี่ ไปตั้งเมื่อวานนี่ไหม ตอนนั้นไปไหนเลยเดี๋ยวผมมาติด มองเยอะ
นี่เวทีหมอลำ
ครับเชิญครับมื้อแลงมาเที่ยวงานนะครับเด้องานฉลองตาตั้งของอาจารย์แดงวัดบันคูครับเออมื้อแลงสุกัญญาไพบูลย์เสียงทองเราบอกว่าเป็นสุกัญญามาโอ้นี่ครับเวทีใหญ่ยักษ์รับรองว่างานนี้ไพบูลย์ไม่เอาฝนมาด้วยตอนนี้มาบ้านกอกเอาฝนมาด้วยมาบ้านครูฝนไม่มา มีแต่หมอลำและหางเครื่อง
โฆษณาร้านค้า
โฆษณา
ร้านร้านค้าหลายหลาย
เรื่องค่า มีรายได้ได้ส่วนใดส่วนเสียของเขาบ่นี่
บ่
ร้านค้าหลายครับมื้อนี้
เต็มเลย
เต็มเลยครับ ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นขนมเป็นลูกชิ้นเป็นส้มตำเป็นก๋วยเตี๋ยว
อืมมาใกล้ใกล้
อืม ของเล่นเด็กน้อย โดดดึงดึงเออสเลดเดอร์ก็มี
สไลเดอร์ก็อย่างใหญ่เลยทางพู้นแหมพู้นผม
เนี่ยพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะบ้านล่มนะครับอืม
สูงท่วมศาลาเลย
มาครับมามาเที่ยวงานบ้านบ้านครู
มาเด้อ
ตะกี้ตะกี้สมัยตะกี้ผู้สร้างผู้สร้างเราสิเห็นทันมีอยู่นี่เราสิ